สวัสดีค่ะ ลูกสะใภ้แม่กลิ้มจะมาทำอะไรลูก ต้ม
ต้มยำเอ่อทะเลนะคะ ต้มยำทะเลค่ะ
ตะไคร้ใส่ก่อนเนาะพริก
ตะไคร้พริกหอมแดงค่ะ เออมะขาม
ให้ น้ำเดือดนะคะ ค่อยใส่กุ้งค่ะใส่หมึกค่ะ
ใส่มะขามเปียกลงไปเลยค่ะ
ข้างนอกจามเลย
ชุน อยากกินเปรี้ยวเราก็ใส่น้ำมะนาวเอา เพื่อความนัวอันนี้ค่ะ ใส่สักสองช้อนค่ะ มะนาวต้มยำนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องใส่น้ำปลานะคะใส่เกลือค่ะ
โอเค เกลือแดง
เกลือแดง
แล้วก็ใส่อะไรอีก
ชูรสค่ะ ชูรส รสดีไม่ต้องใส่นะคะเพราะไม่ใช่ผัก ก็ใส่น้ำมันหอยหน่อย
ซอสหอย
ซอสหอยนิดหน่อยค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ใส่ เพราะเครื่องต้มยำเรามันข้นๆอยู่แล้วค่ะ
อืม
อ่า เราก็ชิมเบิงก่อนนะคะ ปรุงลงไปนะคะเราปรุงรสไปแล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็ใส่ปลาหมึกลงไปเลยค่ะ
เดือดแป๊บเดียวก็โอเคแล้วเพราะว่าหมึก ต้มนานๆไม่ได้มันจะเหนียว
โอเคค่ะ
โอเคใส่กะทิ
ใส่กะทิลงไปเลยค่ะไม่ต้องใส่หมดนะคะแค่ครึ่งครึ่งอันนี้ค่ะเราไม่ต้องใส่ข้นเพราะว่า ใส่ข้นเกินไปมันจะดูเลี่ยนนะคะ
ใช่
โอเคค่ะ
มะกรูดใบมะกรูด
ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ
เท่านี้ก็สุกแล
นี่ค่ะตรงนี้ก็สุกแล้วค่ะเพื่อนๆตักใส่ถ้วยกันเลยค่ะ
้ว
โอ้น่ารับประทานมากเลยค่ะ
โอเคนะคะ
ต้มยำทะเลค่ะ
แล้วค่ะต้มยำทะเลค่ะ
นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะต้มยำทะเลรวมมิตรค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you แต่ละมากาเซกัมเซีย